พี่ตุ๊กที่มะพร้าวพันธุ์อะไรนะพี่ตุ๊ก
มะพร้าวอันนี้เหรอครับก็เป็นประเภท
ครับ
หวาน
หวานหอม
เราพูดคำว่าหวานหวานหอมหมายถึงว่า เหมาะจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้เป็นสายพันธุ์ ต้นกำเนิดเลยเนี่ยคือของกำนันเปา กำนันเปาก็คือ กำนันเปาแห่งวัดท้ายหาด ท้ายแรกแกผสมพันธุ์มาเนี่ยเพื่อต้องการที่จะให้ต้นเตี้ย
ครับ
ถูกไหมเพื่อ ให้ต้นเตี้ยคือต่อแกมองว่า เวลาการทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ย การทำน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมันยากตรงไหนมันยากตรงที่คุณขึ้นไปเอาใช่ไหมเพราะมันจะสูงถูกไหมฮะฉะนั้นแกก็เลยพัฒนาสายพันธุ์มาให้เป็นหอม
อ๋อใช่
หวานหอมซะ
อ่า
เพื่อที่จะให้คนทำน้ำตาลเนี่ยทำน้ำตาลมะพร้าวนะ
อ่า อ่า
เดินปาด
อ่า
นะฉะนั้น
อ่า อ่า
เมื่อทำตรงนี้ได้แล้วปุ๊บแล้วเนี่ยก็คือ น้ำตาลเนี่ยมันก็จะไม่สูญหายไป
อืม ครับ
เนี่ยแค่นั้นเองถ้าถามว่าหวานหอมเราพูดคำเน้นคำว่าหวานหอม
อืมอืม ถ้ามาเอาไปปลูกกี่ปีได้ผลอ่ะ
ถัวเฉลี่ยแล้วก็ประมาณ ตีจันแรกเลยนะครับเตถ้าบอกว่าจันในหนึ่งจันเนี่ย ตอนแรกเลยเนี่ยถัวเฉลี่ยแล้วก็ได้ประมาณสัก ประมาณ2 ปี2 ปีครึ่งกันแล้วกัน ในช่วง 2 ปีครึ่งเนี่ย
โหเร็วขนาดนี้เลย อ่า
นะครับช่วง2 ปีครึ่งเนี่ย มันจะได้ไม่ได้ทิ้ง30ไม่ได้ทิ้ง20ลูกเลยอย่างนั้นเลยไม่ได้อาจจะติดเข้ามาสัก5 ลูก6 ลูก แต่ พอจันที่3 4 5ประมาณสัก4-5 ปีไปได้เนี่ยก็จะได้ไปเรื่อยๆ
อ่า อ่า
เรื่อยๆลูกก็จะเยอะไปเรื่อยๆ
ต้นก็ไม่สูง
ฮะ สูงไหมบอกสูงแต่สูงช้า
อ๋อ
แต่มันมีเทคนิคอีก
ทำไงพี่
เทคนิคที่จะให้มันต้นสูง ช้าเลยนะ
อ่า
มะพร้าวเนี่ยเวลาคุณปลูกเนี่ยถ้าคุณปลูกตรงๆเนี่ย ถูกไหมใช่ไหมเขาก็จะขึ้นไป
อ่า ใช่
สูงหน่อยแต่ถ้าเกิดคุณปลูกให้มันเอ็นอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
ถูกไหม
อ่า
กว่ามันจะขึ้นก็คืออย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
อ๋อนี่เทคนิคเหรอ
นี่เทคนิคครับ
โอ้เรื่องจริงเปล่าพี่ตุ๊ก
เรื่องจริงดิ
อ๋อ
แต่ไม่สวย
แต่ไม่สวย
เพราะมันขึ้นเอ็น
มันโค้งขึ้นไป
มันขึ้นเอ็นโค้งเนี่ยไม่สวย
อ๋อ
ถูกไหมแต่ผมถามคุณว่าคุณจะเอาสวยล่ะคุณจะเอาเตี้ยล่ะ
เอาเตี้ย
เตี้ยคุณก็ต้องปลูกเองไงเก็บง่าย
เก็บง่าย
ถูกไหม
เออใช่
มะพร้าวทุกต้น ทุกสายพันธุ์
เออ
สูงแต่สูงช้ากับสูงเร็วแต่ถ้าสายพันธุ์น้ำหอม
อ๋อ อ่า
ที่เขาบอกมะพร้าวน้ำหอมเตี้ยเตี้ยเตี้ยก็คือว่ามันสูงช้ากว่าไอ้มะพร้าวโบราณโบราณที่เดี๋ยวนี้
อ๋อ
ก็ดูที่ข้อมัน
มันอยู่ที่ข้อมัน
ที่ข้อมัน
อืม
ข้อทางคือทางหล่นมาโป๊ะแล้วเนี่ยก็จะมีข้อเนี่ย
ครับ อืม สุดยอดเลยนี่เทคนิคเลยนะ
ใช่แล้วถ้าเวลาถ้าปลูกเนี่ยถ้าเราปลูกน้ำหอมเนี่ยใช่ไหม
ครับ
เวลาเราเอนเนี่ย
ครับ
ที่สมุทรสงครามเนี่ยเขาจะเป็นท้องร่องใช่ไหม
ครับ
เวลาเราเอนเราก็เอนให้ลงน้ำ
ครับ ครับ
ถึงเวลาเราตัดโซะโป๊ะลูกมันก็จะร่วงลงน้ำลูกก็ไม่แตกกระจายแล้วถึงเวลาปุ๊บ
อ๋อ
ในสวนเนี่ยเราก็กักน้ำเอาไว้ดิ
อ่า
ใช่ไหม
ในท้องร่อง
ในท้องร่องเนี่ย
อ่า
พอน้ำขึ้นใช่ไหมเราก็กักหัวท้ายน้ำเอาไว้
ครับ ครับครับ
พอน้ำลงปุ๊บเราตัดมะพร้าวปุ๊บ
อ่า
รวมไว้แดนกลางปุ๊บเปิดน้ำโซะน้ำไหลปุ๊บมะพร้าวก็จะร่วงตกออกมานี่เลย
อ่า อ๋อโหเทคนิค
นี่คือเทคนิคของคนโบราณไม่ต้องมานั่งจ้างใครไง
โอ้โห มีประโยชน์จริงเลยพี่ตุ๊กสุดยอดเลย
อันนี้คือภูมิปัญญาของเขาทำกัน
นี่ครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ แล้วก็ทราบมาว่า สุดยอดในการเทคนิคในการปลูกไม่ให้ต้นสูงเกินไปนะครับ นี่เลยครับที่ร้านพี่ตุ๊กติดดินนะครับตลาดน้ำวัดภุมรินทร์นะครับที่นี่เลยนะครับพี่ตุ๊กก็มีวิธีนะครับ
ตลาดวัฒนธรรม
ตลาดวัฒนธรรมนะครับ
วัดภูมิลินทร์
วัดภูมิรินทร์นี่ครับท่านผู้ชมครับ ต้นมะพร้าวน้ำหอม เฮ้ยอันนี้เรียกว่า
หวาน
ต้นมะพร้าวหวานหอมนะครับปลูกมารสชาติจะหวานและหอมและต้นไม่สูงนะครับ พบได้ที่ ร้านพี่ตุ๊กนะครับตลาดน้ำ วัดภูมิรินทร์ครับผม วันนี้เป็นเรื่องดีๆที่รายการ Big Ass ชื่นใจนะครับภูมิใจที่ เรื่องราวของ การปลูกต้นไม้นะครับธรรมชาติที่อัมพวาเนี่ยสุดยอดของเรื่องของธรรมชาติอยู่แล้วนะครับวันนี้เรื่องราวดีๆนั้น มาอยู่ที่ร้านพี่ตุ๊กนี่แล้วนะครับท่านใดสนใจชอบนะครับผ่านมาเที่ยวอัมพวานะครับตลาดฝั่งนู้นคือท่าน้ำตลาดอัมพวานะครับท่านนั่งเรือข้ามฝั่งมาก็จะพบกับตลาดวัดภูมิรินทร์ครับผม